สวัสดีค่ะ พี่เจเจ้าของร้านอิ่มเอมเปรมปรีกาแฟสดนะคะ วันนี้มีเมนูนมเย็นหรือนมชมพูนะคะ มาฝากกันเป็นขนาดไซส์แก้ว ยี่สิบสอง ออนซ์ค่ะ เมนูนี้ไม่ว่าเด็กหรือผู้ใหญ่ก็ชอบทานนะคะ สูตรนี้รับรองว่าเป็นสูตรที่อร่อยแน่นอนค่ะ เดี๋ยวเราไปดูเคล็ดลับการชงกันเลยค่ะ
เรามาดูส่วนผสมกันค่ะ มีไม่เยอะมาก อย่างแรก นมสดยี่ห้ออะไรก็ได้นะคะ หนึ่งร้อย มิลลิลิตร น้ำแดงเฮลบลูบอย สี่สิบห้า มิลลิลิตร นมข้นหวาน สามสิบ มิลลิลิตร และนมจืด หกสิบ มิลลิลิตร ค่ะ เรามาเริ่มต้นทำกันเลยค่ะ เริ่มต้นที่เติมนมสดลงไป หนึ่งร้อย มิลลิลิตร ค่ะ ใช้ยี่ห้ออะไรก็ได้ที่เราชอบนะคะ พี่เจเองใช้ เอ็ม Milk ค่ะ เทลงไปได้เลยเติมน้ำแดงเฮลบลูบอยลงไป สี่สิบห้า มิลลิลิตร ค่ะ ตัวน้ำแดงนี้จะมีกลิ่นสละชัดเจนนะคะ เด็กๆมักจะชอบทานเมนูนี้ค่ะ ถ้าใช้เยอะแนะนำให้ซื้อยกลังจากแมคโครไปเลย จะได้ราคาที่ถูกลงค่ะให้เราเติมนมข้นหวานลงไป สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ เราสามารถปรับเพิ่มลดความหวานตามใจชอบได้ที่ปริมาณนมข้นหวานนะคะ ถ้าลูกค้าชอบหวานน้อยก็ลดนมข้นหวานได้และเพิ่มนมสดแทนเท่าปริมาตรที่ลดค่ะ เติมนมจืดลงไป หกสิบ มิลลิลิตร ค่ะ เคล็ดลับความอร่อยของเราก็คืออัตราส่วนนมจืดจะเยอะกว่านมข้นหวานสองเท่าค่ะ คือเราจะใช้นมจืด หกสิบ มิลลิลิตร ต่อนมข้นหวาน สามสิบ มิลลิลิตร ค่ะ ในส่วนของความหวานเราได้จากน้ำแดงเฮลบลูบอยและนมข้นหวาน ตัวนมจืดนั้นจะเพิ่มความมันจะทำให้น้ำที่เราชงออกมารสชาติเข้มข้นหวานมันกลมกล่อมค่ะ มาทำฟองนมกันเถอะค่ะ สำหรับเมนูนี้นะคะ จะมีฟองนมหรือไม่มีก็ได้แล้วแต่เราชอบนะ เทนมสดลงไปในแก้วเล็กน้อย แนะนำให้ใช้นมที่แช่เย็นจัดนะคะ จะตีฟองขึ้นดีค่ะ ให้เราใช้เครื่องตีฟองนม ตีลงไปเลยค่ะ เราจะเห็นว่าปริมาตรของฟองนมนะคะ จะค่อยๆสูงขึ้นนะคะ ถ้ามองจากภาพมุมบนเราจะเห็นว่าฟองนมเนียนเลยค่ะ เทนมชมพูที่เราผสมได้ลงไปในแก้วเลยค่ะ แก้วในคลิปขนาด ยี่สิบสอง ออนซ์นะคะ ค่อยๆเทนะคะ แล้วเราจะเหลือพื้นที่ด้านบนเอาไว้เล็กน้อยค่ะ เอาไว้สำหรับเติมฟองนมค่ะ แล้วเราก็เติมฟองนมที่เราทำเอาไว้เมื่อสักครู่นะคะ ลงไปที่ด้านบนค่ะ การมีฟองนมก็จะทำให้เครื่องดื่มดูสวยน่ารักน่ารับประทานค่ะ น่ารักมากเลยใช่ไหมคะ ในส่วนของส่วนผสมต้นทุนราคาขายพี่เจเอาวางไว้ให้ใต้คลิปนะคะ สามารถกดดูได้เลยค่ะ ความรู้อาจจะมีราคาแพง แต่ความไม่รู้นั้นราคาแพงยิ่งกว่า ขอบคุณที่รับชมค่ะ